สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีที่นางสาวสมพรหลาโพ และนายชัยพลวิภา ล่าสุดแฟนคลับ กลับใจขอเงินคืนกันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าหลังจากที่เคยชื่นชมและสงสาร วันนี้มี เอฟ ซี หลายๆท่านไม่ปลื้มและอยากจะได้เงินคืน จากนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ เพราะเห็นว่าเงินที่ตนให้ไปนั้นไม่ได้ไปทำตามวัตถุประสงค์ที่ให้ไป จึงมีกลุ่มคนจำนวนมากรวมตัวกันขอเงินคืนจากนายชัยพล และนางสาวสมพรหลาโพ คุณกิติพลพลอยสุวรรณเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่จะขอเงินคืน ก็ได้มีการเอาแชทที่คุยกับป้าแตน โดยในแชทได้มีการบอกว่า ไม่รู้รอนานเท่าไหร่ ป้าแตนได้บอกว่าเย็นค่ะ ทางเราต้องมาไล่ดู ตามวันเวลาที่พี่ส่งมา รอบนี้จริงนะคะไม่ใช่หายนะ ก็ไม่ได้หายนะคะที่ไม่ได้ตอบ เพราะไม่ว่างตอบค่ะ ค่ะงั้นขอบัญชีไว้หน่อยค่ะ ถ้าตรวจแล้วเข้าจริงเราจะโอนคืนเลยจ้า แล้วทำไมเลขที่บัญชีไม่ตรงกับที่ส่งมาล่ะคะ ชื่อและเลขที่บัญชีที่เป็นอันเดียวกับ ที่พี่โอนมาได้ไหมคะ ว่าไงคะนี่มืดแล้วบัญชีไทยพาณิชย์ ขอที่เป็นบัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ เลขที่บัญชีที่พี่โอนมาทำไมไม่ตรงกันคะ โดยชาวโซเชียลท่านนี้ก็ได้ตอบกลับว่า เราไม่ผิดแน่นอนว่ามาค่ะ เอาไงคืนก็จบจะเปิดรับบริจาคทำไม แล้วพูดทำไมว่าจะคืน คอยดูข่าวใหม่ลุงพลดังแน่ๆไม่คืนเงิน เอฟ ซี หายไปเป็นครึ่ง แน่นอนแบบนี้ เจตนาตั้งใจโกงกันเห็นเห็น ป้าแตนได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า ถ้าเครดิตโอนได้ พี่ก็แค่เอาเลขบัญชี บัตรเครดิตพี่โอนมาค่ะ ขอแค่เลขบัญชีกับชื่อตรงกัน ทางเรายินดีคืนอยู่แล้วนะคะ เวลาคืนนี้ คืนยากสารพัดมากเลย เลขตัวนี้ค่ะ ชื่อก็ชื่อเดียวกัน เดี๋ยวให้คุยกับทนายนะคะ ก็บัตรเครดิตจะเอาไปโอนยังไง งั้นให้ทนายคุยกับตำรวจพอละ ทนายสม เอ็กซ์ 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 นะคะ ไม่เอาก็ได้แจ้งความเลยจบ แบบนี้ไม่ไหว ตั้งใจโกงชัดๆ รอรับหมายเรียกเลยค่ะ ถ้าไม่คืน ครึ่งชั่วโมงเราไปถึงสถานีตำรวจ ภายในครึ่งชั่วโมง แบบนี้มันหลอกลวง ทำไมตอนรับบริจาค ไม่บอกล่ะ ห้ามเอาบัตรเครดิตโอน ตกลงจะคืนไม่คืนเรา พูดมาตรงๆ โดยคุณกิติพลได้บอกว่า ได้ใช้บัตรเครดิตนั้น เป็นการโอนเงินไปบริจาค แต่ต้อง ตอนที่รับโอนคืนนั้น ได้ใช้เลขบัญชีของธนาคาร ซึ่งมันไม่ตรงกันกับที่ใช้บัตรเครดิต ในการโอนไป ทางฝั่งป้าแตนก็เลยไม่อยากคืน คุณกิติพลก็เลยบอกว่า ถ้าหากโอนคืนมาใส่บัตรเครดิต มันก็โอนไม่ได้ ก็เลยให้โอนแค่ให้ชื่อมันตรงกัน แต่ทางป้าแตนไม่ยอม และล่าสุดถึงกับของคืน ในเมื่อขอคืนแล้วไม่ให้คืน แฟนคลับจึงตัดสินใจโทรไปหาลุงพลและป้าแตน แต่ไม่มีการรับสาย เพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ วี สาม ก็ได้โพสต์ภาพระบุว่า มีคนโทรหานะ รับด้วยเด้อ และล่าสุดบัญชีก็ยังมีการโอนเข้าได้ เนื่องจากทนายข้างกายได้ออกมาบอกว่า การเปิดบัญชีแต่ไม่รับบริจาคนั้น ไม่ผิด มาต่อกันที่ทางฝั่งทนายนิทัศน์ เอฟ ซี ลุงพลและป้าแตน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ ทนายนิทัศน์ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หนึ่ง คำพิพากษาโดยประชาชน สอง ผู้ต้องสงสัย สาม ผู้ต้องหา สี่ จำเลย ห้า นักโทษ หก ผู้บริสุทธิ์ ใครอยากตกเป็นอะไร เลือกเอาเองในระหว่าง ข้อหนึ่งถึงข้อหก ลุงพอใจ อย่าเข้าใจว่า เป็นลุงพล เวลานี้มีคำพิพากษาโดยประชาชนส่วนใหญ่ว่าเป็นฆาตกรฆ่าเด็ก โดยมีสื่อเป็นผู้ชี้นำให้ประชาชนคล้อยตามว่าเป็นฆาตกรตัวจริง ส่วนตำรวจก็หยิบยื่นคำว่าผู้ต้องสงสัยให้กับลุงพอใจ แม้ประชาชนส่วนใหญ่ สื่อมวลชน และตำรวจ จะมีคำพิพากษา หรือคำว่าผู้ต้องสงสัย ให้กับลุงพอใจในข้อหาฆาตกร แต่นั้นก็เป็นเพียงคำพิพากษา หรือคำว่าผู้ต้องสงสัย โดยประชาชน สื่อมวลชนหรือตำรวจ ไม่มีผลทางกฎหมายแต่อย่างใด ลุงพอใจ ไม่ต้องไปประกันตัวที่ศาล ไม่ต้องมีทนายความ ไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือสิบนิ้ว ไม่ต้องให้ปากคำในฐานะผู้ต้องหา คือไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนใครจะนินทาให้ร้าย ก็ช่างหัวมัน ได้กอดเมียได้หอมลูก ไม่ต้องสนใจพวกให้ร้าย การที่จะนำลุงพอใจ ไปเป็นผู้ต้องหา มีสองวิธี หนึ่งหมายเรียก สองหมายจับ แต่จะเป็นหมายเรียกหรือหมายจับ ผลก็ไม่แตกต่างกัน เพราะเมื่อลุงพอใจ ไปพบตำรวจตามหมายเรียก ต้องประกันตัว เพราะเป็นคดีมีข้อหาร้ายแรง ตำรวจคงไม่กล้าปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่ต้องใช้หลักประกัน พิมพ์ลายนิ้วมือสิบนิ้ว ให้ทนายความ หรือผู้ไว้วางใจ เข้าร่วมในการสอบสวน ถูกตำรวจแจ้งข้อหา และสอบคำให้การ ว่าจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ หรือตำรวจอาจไม่ให้ประกัน เพราะเป็นคดีร้ายแรง และอยู่ในความสนใจของประชาชน จึงควบคุมตัวไว้ เพื่อฝากขังที่ศาลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ส่วนศาลจะให้ประกันหรือไม่ ก็เป็นอำนาจของศาลเอง ดังนั้น นับตั้งแต่วันที่ไปตามหมายเรียกของตำรวจ ต้องเตรียมเงินไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ทนายความไปด้วย และลุ้นว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัว จะให้การหรือไม่ให้การอย่างไร ถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้าง ถ้าโชคร้ายสุดๆ ศาลอาจไม่ให้ประกันตัว และถูกนำส่งเข้าไปในเรือนจำ ฝึกกินข้าวกล้อง ผสมแกลบ วันละสองมื้อ รอญาติหรือทนายมาเยี่ยม ประมาณบ่ายแก่ๆ ก็เข้าห้องพัก เวลานอนก็นอนตะแคง พลิกซ้ายพลิกขวาไม่สะดวก ลุกไปเยี่ยว กลับมาหาที่นอนไม่เจอ ต้องตื่นตีห้า ถ้ามีเงินก็สามารถซื้อข้าวในเรือนจำกินได้ แบบให้ใช้ได้วันละไม่เกิน สามร้อย บาท บุหรี่เป็นของมีค่า แถมต้องทำงาน ล้างห้องส้วม หรืออื่นๆ ดังนั้น มีคนถามทนายว่า เมื่อตำรวจเขาจ้องจะออกหมายจับลุงพอใจ และอาจไม่ได้ประกันตัว ควรเรียกร้องให้ตำรวจ เขาออกหมายเรียกแทนหมายจับได้หรือไม่ ทนายตอบสวนกลับทันทีว่า ว่าหมายอะไรก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาเท่าๆกัน และเสี่ยงที่จะได้หรือไม่ได้ประกันตัวเหมือนกัน พร้อมความชิบหายที่ตามมา ทางที่ดี อย่าให้มีหมายมาถึง เพราะถ้าตกเป็นผู้ต้องหา ไม่ว่าตามหมายเรียกหรือหมายจับ เท่ากับขาข้างหนึ่งอยู่ในคุก หมดเครดิต หมดเงินหมดทอง อาจจะหมดคนช่วยเหลือ แถมกลายเป็นดาราตกกระป๋อง ไม่มีใครจ้าง ไม่มีรายได้ อาจขายทุกอย่าง เพื่อเอาเงินมาสู้คดี แถมมวลชนอีกฝ่าย รุมซ้ำเติม ถ้ากระแสโจมตีแรงไปเรื่อยๆ ทำให้ศาลไขว้เขว ในการพิจารณาคดีได้ เรียกว่านรกทั้งเป็น อย่างน้อยห้าปี จนกว่าคดีจะสิ้นสุด ทางแก้ของทนายเป็นอย่างไร มีคนหนึ่งยกมือถามขึ้น ทนายตอบกลับว่า อย่าตกเป็นผู้ต้องหา ชี้แจงให้สังคม และตำรวจเห็นว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด ไม่ยอมให้ตำรวจเอากระแสปั่น มาเป็นข้ออ้าง ในการตั้งข้อหาเอาผิดทางอาญา หลังจากเป็นผู้ต้องหาแล้ว ทำไมจึงถึงเรียกว่า จำเลย ยังมีคนสงสัยว่า เหมือนหรือต่างกันอย่างไร ทนายตอบมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ผู้ต้องหาหมายถึง อยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน และอัยการ ส่วนจำเลยหมายถึง คนที่ถูกฟ้องต่อศาลแล้ว อยู่ระหว่างการสู้คดี หรือพิจารณา แล้วนักโทษกับคนบริสุทธิ์ เขานับกันตอนไหน ทนายอธิบายว่า นักโทษก็คือคนที่ศาลพิจารณา ให้แพ้คดี ถูกลงโทษจำคุก ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ รอวันอภัยโทษ หรือรับโทษ จนครบ และถูกปล่อยออกมา ส่วนคนบริสุทธิ์ นั้นหมายถึงศาลพิจารณาถึงที่สุด ให้ยกฟ้อง แต่ถือว่าเคยเป็นผู้ต้องหา เป็นจำเลยมาก่อน แถมต้องเข้าไปนอนในคุก ไม่มากก็น้อยกว่าศาลจะให้ประกันตัว ส่วนใครอยากจะเป็นแบบไหนก็เลือกเอา คนที่ฉลาดจะไม่เลือกทุกประเภท แต่คนที่ฉลาดน้อย ก็อาจเลือกเป็นผู้ต้องหาตามสังคม หรือเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย ไม่มีใครโง่ ยอมเป็นผู้ต้องหากับตำรวจ แล้วกลายเป็นจำเลย ต่อมากลายเป็นนักโทษ หรือผู้บริสุทธิ์ ส่วนใครชอบแบบไหน ก็เลือกกันตามสบายครับ มีคนตะโกนถามทนาย ถ้าทนายเป็นทนายของลุงพอใจ ทนายจะแนะนำให้ตำรวจออกหมายเรียก เพื่อไปสู้คดี เพื่อให้จบจบปัญหาหรือไม่ ทนายอมยิ้ม ไม่กล้าตอบว่า ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เสาร์ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร